แกะกล่อง Garden Party ไซส์ 30 อันนี้เป็นของชิ้นแรกที่เราได้สำหรับแบรนด์นี้จากช็อปแฟรงก์เฟิร์ต ใบนี้เราซื้อเมื่อวันที่ 12 เดือน 11 ปี 2022 จริงๆแล้วเราก็อยากได้ Picotin นะคะไซส์ 18 เพราะราคาไม่แรงมากสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการแบรนด์นี้อย่างเราเนาะ คือ Garden Party รุ่นนี้ราคาจะสูงกว่า Picotin นิดนึงนะคะ จะมาเล่าประวัติให้ฟังค่ะว่าได้ใบนี้มายังไง เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2022 เรากับสามีเดินไปต่อแถวเพื่อเข้าร้าน พอถึงคิวเรานะคะ พนักงานหน้าร้านก็บอกว่า ถ้ามาเพื่อที่จะซื้อ Kelly หรือ Birkin ต้องลงชื่อใน waiting list ก่อน อาจจะรอของเป็นปี หรือว่า 2 ปี หรือว่า 3 ปี เขาไม่สามารถบอกได้ค่ะว่าจะได้ของตอนไหน เขาไม่สามารถรับรองได้ว่าเราจะได้ของตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ของจะมาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ สามีเราเลยบอกเขาไปว่าภรรยาของฉันอยากได้ Picotin 18 เขาเลยบอกให้เราขึ้นไปรอข้างบน พอไปข้างบน รอแป๊บก็มี SA ว่างคนหนึ่งเขาก็มาถามเราว่าอยากจะดูรุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ย สามีเราก็เลยบอกเขาไปว่าภรรยาของฉันอยากได้ Picotin 18 ก็บอกสีเข้าไป เขาเลยบอกว่ายังไม่มีของจ้า <laughs> ให้กลับมาดูใหม่อีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์ แล้วเขาก็ให้เรากรอกข้อมูลชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อีเมลของเราลงไปนะคะ เพื่อแบบว่าทำประวัติไว้กับเขานะ ว่าเราเข้าไปแล้วอะไรเงี้ย แล้ววันนั้นเราก็ได้เดินกลับบ้านมือเปล่าจ้า ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมาด้วยเลย เพราะว่าเราจะไปเพื่อที่จะซื้อกระเป๋าเนาะ เขาก็แนะนำให้เราดูพวกเข็มขัด พวกรองเท้า พวก accessory อะไรต่างๆเนาะ แต่เราอะใจเราอยู่ที่กระเป๋าไง จะไปเพื่อกระเป๋าอย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรติดไม้ติดมือมานะคะ หลังจากนั้นอีก 2 อาทิตย์เราก็เข้าไปที่ช็อปอีกครั้งนะคะ แล้วก็ไปเจอเป็น SA ผู้หญิงคนหนึ่งดูสวยแล้วก็ใจดี นางก็เดินมาถามเราว่าจะดูรุ่นไหน สามีเราเลยบอกว่าภรรยาของฉันอยากได้ Picotin 18 คือตอนนั้นมันไม่มีสีที่เราต้องการค่ะ ของไม่ค่อยมีเนาะ นางเลยเอา Garden Party ใบนี้มาให้ค่ะ เราก็ชอบมาก สีสวยถูกใจ เราเลยตกลงซื้อใบนี้จ้า พอสามีจ่ายตังค์เสร็จ เราก็หิ้วน้องกลับบ้านด้วยเลยจ้า เลยได้น้องมาครอง คือมันคือความใฝ่ฝันของผู้หญิงอย่างเรา ได้น้องกระเป๋าที่เราอยากได้ มันก็คือความสุขแล้วเนาะ เพราะแบรนด์นี้ไม่ใช่จะซื้อได้ง่ายๆ ไม่ใช่ว่าจะเดินเข้าไปแล้วก็จะได้หิ้วกระเป๋ากลับบ้านเลย ยิ่งถ้าเป็นรุ่นท็อปๆเนี่ย มีเงินก็ไม่ใช่จะซื้อของได้เลยนะ ต้องรอคิว มันคงเป็นที่มาของคำว่ามีเงินก็ซื้อไม่ได้ละค่ะ แบรนด์นี้เนาะ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าค่อนข้างจะซื้อยากเนาะ พกเงินเข้าไป